อริยะกลัวเหตุปุถุชนกลัวผล ทุกวันนี้ มีแต่อยากได้ดีแต่ไม่อยากทำดี มันขัดหลักของธรรมธรรมชาติ ขัดหลักของธรรมะขัดหลักของจริยธรรมศีลธรรมขัดไปหมด มันดีแต่ปากไง ไม่สังเกตเลยคนสมัยนี้ มีแต่อยากให้คนอื่นดีแต่ตัวเองไม่อยากดีเลยมีแต่ไปชี้หน้าคนอื่นอยากให้คนอื่นดี เมตตาเหลือเกินนะแต่ไม่เคยเมตตาตัวเองจะเมตตาแต่คนอื่น เหมือนอยากให้พระดีอย่างเงี้ย นะ อยากให้พระดีทำไมมันไม่มาบวชแล้วก็ปฏิบัติอย่างมันคิดนะ เมตตาตัวเองก็ปฏิบัติดีไง มันจะยากอะไรไม่ใช่ไปชี้หน้าคนอื่นอยากให้ดี มันขัดหลักของธรรมะของธรรมชาติ ชี้ออกจากข้างนอกไม่เคยชี้เข้าข้างในใจตัวเองเลย มันขัดหลักของธรรมะ คนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวนี่โบราณบอก อ่ะ ไอ้บอกที่หลวงตาบอกว่าสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์มันผิดตำรา ผัวตัวเองยังเลิกยังทิ้งเลยยังทำเสน่ห์ขายคนอื่นอยู่เงี้ย นะ เหมือนหมอดูเนี่ยพวกหมอดูสมัยนี้เงียบเลยเนาะดินถล่มไม่เห็นทำนายมั่ง เพราะมัวแต่ทำนายคนอื่นไม่เคยทำนายตัวเองไง โกหกจนเป็นนิสัยอะ รู้ไหม เขาเรียกพรสวรรค์ นักพูดนักคิดนักจิตวิทยาทั้งหลาย นะเขาเรียกว่า สร้างนิสัยมาหลายภพหลายชาติแต่ ธรรมะเนี่ยศาสนามันไม่ใช่จิตวิทยา ไม่ใช่ปรัชญา แต่เป็นสัจธรรม มันเป็นจริง นะเขาจิตตภาวนามันเป็นจิตเหนือสำนึกไม่ใช่จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึกหมายถึงเหนือเหตุผลเลย จิตตภาวนาเนี่ย ส่วนจิตตวิทยาเนี่ยเป็นจิตใต้สำนึก ง่าย นะง่ายนักพูดนักจิตวิทยาทั้งหลายเนี่ย จิบจิบกระจอก อ่ะ ไม่เหมือนจิตตภาวนาหรือผู้พ้นโลกพ้นออกจากเหตุผลพ้นออกจากความคิด พ้นออกจากตรรกะต่างๆนะเรียกว่าจิตตภาวนา มันเป็นเรื่องเหนือโลก เหนือเหตุผล เหนือตรรกะเหนือการคาดคะเนคำนวณต่างๆเรียกว่าจิตตภาวนา เพราะฉะนั้น นักภาวนาทั้งหลายนักปฏิบัติทั้งหลายศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ทำไมหลวงตาถึงพูดถึงเรื่องปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนก็คือ ปัญญาที่ไม่มี กำลังของสมาธิ ไม่มีกำลังของสมถะเรียกว่าปัญญาอ่อนคือไม่มีกำลัง ไม่ใช่วิปัสสนาเป็นสัญญา ถ้าสัญญาเนี่ยก็จะมีความขัดแย้งกัน นักอภิธรรมนัก สัญญาทั้งหลายนักเรียนรู้ทั้งหลายเนี่ยเห็นไหมจะเถียงกันในอ่านตำราเล่มเดียวกันจะตีความไปคนละอย่าง เห็นไหม หลวงตาไปฟังนะเห็นไหมคนหนึ่งก็บอกว่าจิตไม่ใช่วิญญาณ อีกมหาคนหนึ่งผู้รู้คนหนึ่งว่า จิตนั่นคือวิญญาณอะไรเงี้ยเถียงกันล่ะ ทำไมต้องมัวทะเลาะกันเรื่องนี้ล่ะเพราะความเข้าไม่ถึงแต่ด้านขยายด้านความรู้นั่นใช่ และก็ไม่ใช่ เพราะอยู่ที่ตีความของแต่ละคนอยู่ที่ปัญญา เห็นไหม ขันธ์ห้า เห็นไหมนี่สมมุติบัญญัติว่าขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหม เป็นสภาวะธรรม เป็นสภาวะแห่งธรรมชาติเป็นนาม จริงไหมส่วนรูปเนี่ยเขาเรียกธาตุเรียกว่าธาตุ ธาตุเนี่ยมีสองอย่างธาตุธาตุแล้วก็ธาตุทาสีธาตุรับใช้ เขียนคนละอย่างด้วยความหมายก็เลยคนละอย่างแต่อ่านว่าธาตุเหมือนกัน เข้าใจไหมรูปเนี่ยเป็นธาตุ ธาตุซึ่งก็มีสี่ นี่ถ้าจะพูดถึงภาษา จริงไหม ธาตุที่ละเอียดที่สุดคืออะไรธาตุไฟกับธาตุลม ธาตุหนักคือธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ยทำความร้อนได้ในร่างกาย ธาตุลมเนี่ยเข้าออกได้ เห็นไหมลมหายใจ นี่คือธาตุเรียกว่ารูป ซึ่งจับต้องได้ลมก็จับต้องได้ นะ เห็นไหม เหมือนไฟเนี่ย เรามองเห็นไฟเนี่ยมีความร้อนไหมไฟมี เข้าใกล้มันจะมีความร้อนแต่ถ้าไฟดับมันก็ไม่มีความร้อนร่างกายเราก็มีธาตุไฟอยู่ เห็นไหมมันจะมีพลังงานสร้างความร้อนนะแต่ต้องอาศัยลม ธาตุไฟเนี่ย ต้องอาศัยลมถ้าไม่มีลมก็ดับถ้าเป็นสุญญากาศเคยเห็นไหมเราไฟลุกเนี่ยเอาอะไรไปครอบเนี่ยดับเลยไม่มีลมเข้าไม่มีอากาศ ซึ่งมันประกอบด้วยธาตุ เห็นไหมเป็นธรรมชาติตัวหนึ่งซึ่งมันตั้งชื่อเอาก็ได้ เห็นไหม เป็นเพียงชื่อมันที่คนเถียงแล้วเนี่ยเถียงกันตามชื่อ สมมุติบัญญัติเห็นไหมแต่ไม่ใช่วิมุตติบัญญัติวิมุตติเนี่ยมันบัญญัติไม่ได้มันไม่มีชื่อ มันพ้นออกจากสมมุติ เข้าใจไหมนั่นแหละเขาเรียกจิตตภาวนา <laughs> ไม่มีสมมติเห็นไหมทุกวันนี้ มีแต่พวกมีสมมติอะเถียงกันเข้าใจไหม เอาสมมติมาเถียงกัน มันก็เถียงกันไปมาอยู่เนี้ย อีกสักล้านปีหลายล้านปีเนาะเถียงกันอยู่เงี้ยเหมือนธรรมะเนี่ยที่พูดอยู่ทุกวันนี้เป็นสมมุติทั้งนั้นแหละ แม้แต่คำพูดหลวงตานี่ก็เป็นสมมุติ ถ้าไม่มีสมมุติก็สื่อสารกันไม่ได้ จริงไหม แม้แต่คำว่าหมาเนี่ยเห็นไหมภาษาไทยเรียกสุนัข แต่ภาษาอังกฤษทางฝรั่งก็เรียกด็อกเห็นไหมสมมุติไหม ตั้งชื่อขึ้นมา จริงไหม เหมือนควายอย่างเงี้ย ภาษาไทยควาย ภาษาอีสานคุ้ยเพราะว่า ไม่บอกล่ะ ใครอีสานเอาคุ้ยให้กันเนี่ยโอ้ยดีใจแล้วเอาคุ้ยมาให้แต่ภาษาไทยอ่ะกันให้คุ้ยกันขากันเลยดิ เห็นป่ะ หมายถึงภาษา แต่ฝรั่งบอก buffalo เห็นไหมเหมือนคนอีสานกับเขมรกับคนไทยอ่ะ นะ ลงเดิมพันกัน นะ ใครจะพูดคำว่าผึ้งนี่ดังที่สุด ถ้าใครพูดคำว่าผึ้งดังเนี่ยจะได้กินน้ำผึ้ง จะได้รังผึ้งไป สามสหาย ฮะจริงไหม คนไทยเริ่มก่อนเลย ผึ้ง ให้ดังๆเลยผึ้ง ผึ้งมันก็ไม่ดังใช่ไหม ทีนี้เขมรเนี่ยขมุม ขมุม <laughs> มันก็ไม่ดัง คนอีสานนี่เพิ่งว่าสัน <laughs> ดังเลยได้กิน ใช่ไหมภาษา เข้าใจไหม มันเป็นสมมติ เหมือนพวกเราเนี่ยแหละสมมติเนี่ยพ่อแม่ตั้งให้ชื่อนั่นชื่อนี้นามสกุลนั้นนามสกุลนี้จริงไหมถ้างั้นจะเรียกกันได้เหรอ อย่างหลวงตาสมมติว่าชื่อสินทรัพย์เนี่ยเห็นไหม พอต่อมาอาจารย์มาด่าพระสิ้นคิดมาเปลี่ยนมาเป็นพระสิ้นคิดไม่ได้ตั้งเองเลยนะ จริงไหมแล้วแต่ใครจะตั้งใครจะตั้งเป็นไงก็ได้จริงไหม นี่เรียกว่าสมมติภาษาเนี่ย เข้าใจไหมเหมือนเรื่องธรรมะก็เหมือนกันสมมติบัญญัติ คำพูดสอนเนี่ยมันแปลกที่ว่าสมัยพุทธเจ้าเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เข้าไปถึงธรรมแล้วเข้าไปถึงวิมุตติแล้วท่านก็เลยเอาวิมุตติมาเป็นสมมุติ ส่วนสาวกเนี่ยต้องอาศัยสมมุติเพื่อจะไปสู่วิมุตติ คืออาศัยคำสอน ต้องปฏิบัติเท่านั้น ถึงจะเข้าถึง หลวงตาไม่เถียงหรอกสมมุติบัญญัตินั่นนะใครจะไปเถียงสมมุติบัญญัติใครจะไปเถียงสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติจริงไหม เราไม่ได้เถียงนะเราทำตามคือทำตามคำสอนปฏิบัติตาม นะเข้าใจไหม ไม่ได้เอาคำสอน มาเถียงกัน <laughs> นี่คือปฏิบัติเราทำตามพระธรรมคำสอนใช่ไหม นั่นเรียกว่าปฏิบัติตามมันค่อยได้เกิดผล เหมือนชาวนาเนี่ย เห็นไหมชาวนา ชาวนา อะไรถึงเรียกว่าชาวนา ฮะ ชาวนาเนี่ยฝนตกมาก็ ค่าไถดำหว่าน จริงไหม ก็ได้ข้าวจริงไหมก็เสร็จนา อันนั้นคือชาวนาไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่รู้เรื่องธาตุควายที่เอาไถนานี่ประกอบด้วยธาตุอะไรจะไม่ยอมทำนาอย่างนี้เหรอ หรือชาวนาจะไม่รู้ว่าธาตุดินเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไรมั่งจะไม่ยอมทำนาไปเรียนก่อนไปศึกษาก่อนเหรอ อันนั้นเขาไม่เรียกชาวนานะ จริงไหมเขาเรียก นักวิชาการการเกษตร <laughs> จริงเขาไม่เรียกชาวนา จริงไหม พวกนี้ต้องไปทำวิจัยดินประกอบด้วยธาตุอะไร ควายที่เอาไถนาเนี่ยประกอบด้วยธาตุอะไรน้ำประกอบด้วยธาตุอะไรไม่ได้เกี่ยวกับชาวนานะ พวกนี้เป็นนักวิชาการทางการเกษตรหรือนัก อะไรเนี่ยจริงไหม แต่ชาวนาเนี่ยไม่ได้ไปสนใจเรื่องว่าธาตุอะไรฮะ รู้ว่าฝนตกมาก็ไถหว่านดำจริงไหม ก็เสร็จแต่ถ้าชาวนาเนี่ยถ้ากูไม่รู้พวกเนี้ย นะกูจะไม่ทำนาไม่ได้กินข้าวมันเลย ชาวนาบ้าอะไรอย่างนั้นนะจริงไหม เพราะงั้นเรานักปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติก็คือลงมือทำไง เรียนรู้ ทางเส้นทางแล้วเนี่ยคำสอนพระเจ้า พระเจ้าสอนว่าอย่างนั้นก็ลงมือปฏิบัติเรา จริงไหมทำไมต้องไปเถียงกับคนอื่นด้วย นะจริงไหมก็ปล่อยให้มันรู้ไปเราก็รีบทำเอาไง <laughs> เรารู้ว่านี่คือขุมสมบัติที่พระพุทธเจ้าชี้ทางให้ เราต้องรีบไปเอาก่อนเขาแล้วนะ พระองค์ชี้ว่านะ สมบัติมหาศาลนะเนี่ยอานาปานสติเนี่ยปฏิบัตินะเดินทางไป จะยังมาทำวิจัยว่าทำเส้นทางนี้ประกอบด้วยอะไรอยู่เหรอจริงไหม เราก็รีบเดินหรือรีบปฏิบัติสิ เพื่อจะไปถึงขุมทรัพย์อันประเสริฐที่พระองค์ชี้ทางไว้ให้ จริงไหม นี่เรียกว่านักปฏิบัติ ที่เรียกว่าชาวนาเห็นไหม เพราะฉะนั้น ธรรมะจริงๆอ่ะมันเป็นธรรมชาตินะ นะ พระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติชี้ทางขุมทรัพย์อันเลิศนี้ไว้ให้ จริงไหม ส่วนคนทุกวันนี้เห็นไหมมันไม่มีความละอาย นี่ โกหกจนเป็นนิสัย นะเห็นไหม อุปนิสัยปัจจโยฝึกโกหก นะ หลวงตาเคยพูดว่าคนโกหกหนึ่งครั้งเนี่ย แต่โกหกหนึ่งครั้งเนี่ย จะโกหกอีกกี่ร้อยครั้งเพื่อจะปกปิดการโกหกครั้งแรกของตัวเองก็เลยกลายเป็นคนโกหกไง เป็นนิสัยไงนิสัยโกหก ซึ่งพระพุทธเจ้าก็บอกว่าคนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีใช่ไหม เพราะความกลัวมันก็โกหกทุกวันนี้คนดีทั้งนั้นเนี่ยโกหกเก่งๆเนี่ย นะ คุณเห็นไหม โกหกออกทีวีเลยนะจะบอกให้ไม่ธรรมดานะ เก่งไหมล่ะ จริงไหม นั่นแหละคนดีเห็นไหมโกออกสื่อ เห็นไหม ตามสบายกรรมใครกรรมมันจริงไหมไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่านะยกตัวอย่างอุปมาให้ฟังเพื่อจะให้เกิดสติปัญญา รีบขนขวายซะรีบปฏิบัติซะ นะ ใครจะว่ายังไงแผ่นดินถล่มดินทลายก็เรื่องของเขามันก็เป็นของมันอย่างนี้เห็นไหม